สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับผม คืนวันที่ 24 มีนาคม 2567 นะครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศยามคืนนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยนะครับ วันนี้ฝนจะตกอีกไหมท่านผู้ชม แต่ว่าท้องฟ้าก็มืดอยู่เด้พี่น้องนะครับ ตก 2 วันแล้วนะครับ ตกกลางคืนนะครับ เมื่อคืนก็ตกหนักพี่น้อง ทั้งฝนทั้งลมนะครับ <laughs> บ่าวเฒ่าหังย่านไฟดับอยู่ท่านผู้ชม บ้านเฮานะครับ บ้านนอก ถ้าฝนตก ถ้ามีลมนี่ไฟดับ ดับแล้วจะดับนานเนาะพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ ยามค่ำคืน เงียบสงบดีท่านผู้ชม เงียบสงบดีนะครับ เอา เอฟซีก็รอกระถามกันเข้ามานะครับ คืนวันพระนี่บ่าวเฒ่า <laughs> จะฝันย้ำบ่นะครับท่านผู้ชม เอา บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยนะครับ เอายกมือสาธุนำกันครับ สาธุเด้อนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้ องค์พระสีวลี องค์พระแก้วมรกต องค์พระพุทธชินราชนะครับผม โปรดคุ้มครองลูกหลานนะครับ และญาติพี่น้องนะครับ ขออวยพรให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ สุผู้สุคนครับ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ให้เพิ่นได้โชค 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ 1 เมษายน 2567 นะครับ สุขใส่อยู่ใส่เด้อปู่เด้อ งวดนี้เอาไหมนะครับ <laughs> งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 เด้อปู่เด้อนะครับ 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวตรงๆ นะครับ ให้ฝันคิวๆ ให้ฝันแม่นๆ เด้อปู่เด้อ ฝันได้ตัวใดให้มาตัวนั้น สาธุ เอายกมือสาธุนำกันท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะจุดธูปครับ คืนวันพระนี้นะครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจุดธูปก่อนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าจุดธูปแล้วนะครับ มาเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ โอ้ นะครับ อย่าเสี่ยงอย่าบังเด้อปู่เด้อ ให้เห็นชัดๆ เนาะพี่น้อง เลข 2 นี่ชัดอยู่ครับ อันนี้เลข 4 หรือเลข 1 นะพี่น้องนะครับ ปู่เพิ่นบังไว้บ่นะครับ 24 หรือ 21 ท่านผู้ชมนะครับผม เอาตัวที่ 3 นะครับ มื้ออื่นจังมาเบิ่งพร้อมกันนะพี่น้องเนาะครับ จะฝันดีบ่คืนนี้นะครับ ให้ฝันคิวๆ ฝันแม่นๆ เด้อปู่เด้อ สุขใส่อยู่ใส่ให้ลูกให้หลานนะครับ มื้ออื่นท่านผู้ชมจังมาเบิ่งตัวที่ 3 นำกันนะครับ จะฝันดีบ่นะพี่น้องเนาะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 25 มีนาคม 167 นะครับผม เมื่อวานเป็นวันพระเนาะพี่น้อง <laughs> ฝันดีอยู่ครับเมื่อคืนนี่นะครับผม เดี๋ยวจังมาฟังนำกันนะครับ ก็จุดธูปนำเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศวันนี้แดดแต่เช้าท่านผู้ชม เบิ่งบรรยากาศ กลับมาร้อนแล้วนะครับ หลังจากฝนตก 2 วันนะครับ แดดแต่เช้าท่านผู้ชม <coughs> นะครับ เอานะครับ ไปเบิ่งเลขธูปนำกันพี่น้องนะครับ จุดเมื่อคืนนี่ โอ้ นะครับผม เอานะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ เอาสุขใส่อยู่ใส่งวดนี่ท่านผู้ชม 241 142 ว่ะท่านผู้ชม หรือเป็น 211 แต่ว่าเลข 4 นี่แหละ ปู่เพิ่นบังไว้บ่น้อท่านผู้ชมนะครับผม <laughs> ครับ 241 142 หรือ 211 นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นชัดบ่ โอ้ ปู่เพิ่นบังไว้บ่ท่านผู้ชม นี่ไหมครับ อันนี้เลข 4 หรือเลข 1 พี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าเป็นเลข 4 241 นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ นะครับ <laughs> เอานะครับ มาฟังนำกัน ฝันดีอยู่นะครับ แล้วก็เอฟซีถามนะครับ ที่บ่าวเฒ่าฝันต่องวด ฝันว่าได้ขี่ช้างใหญ่นะครับ ทำนายฝันเพิ่นแปลอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟซีเพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่าเบิ่ง ฝันว่าขี่ช้างแปลได้ตัวนี้เด้อบ่าวเฒ่านะครับ เพิ่นว่า เอามาฟังนำกันครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ <coughs> ฝันดีอยู่ครับเมื่อคืนนี่นะครับ เลขธูปนี่บ่แม่นปู่เพิ่นเสี่ยงไว้บ่พี่น้องนะครับ 241 หรือ 211 แต่เอฟซีเพิ่นว่าให้ไล่จากล่างไปบนนะครับผม จะเป็น 142 นะครับ เลขธูป <laughs> ฝันนะครับ ฝันต่องวด ฝันว่าได้ขี่ช้างใหญ่อ้อมบ้านนะครับ แล้วก็พอมาฮอดบ้านก็เข้ามาในบ้านนะครับ กับผู้เฒ่านะครับ อันนี้ฝันตั้งแต่ต่องวดนะครับผม ผู้เฒ่านะครับ เป็นใส่โจงกระเบน คือเป็นควาญช้างนะครับผม <coughs> เพิ่นก็พาย่างนำหน้านะครับ ย่างนำหน้าช้าง พาย่างอ้อมบ้าน บ่าวเฒ่าก็ขี่อยู่คอช้าง เอฟซีเพิ่นถามนะครับ ทำนายฝันบ่าวเฒ่าแปลว่าจังใดนะครับ <laughs> พอดีนะพี่น้อง เอฟซีเพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่าเบิ่งนะครับ ถ้าฝันว่าขี่ช้างนะครับผม นะครับ จะตีเป็น 19 39 นะครับ 19 กับ 39 เด้อพี่น้องเด้อ ทำนายฝัน ฝันว่าขี่ช้างนะครับ 19 39 สามตัวจะมี 119 139 309 ของบ่าวเฒ่านะครับ มีตัดให้แต่ 90 <laughs> นะครับ บ่าวเฒ่าตีเป็น 970 เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นยกป้ายขึ้น 70 ไหมครับ 970 นะครับ แล้วก็บ่าวเฒ่าขี่ช้างนะครับ ผู้เฒ่าย่างนำหน้านะครับ ผู้เฒ่านำเก้า บ่าวเฒ่านำห้านะครับ ช้างนำเจ็ด หรือนำเก้าก็ได้ 979 หรือ 957 บ่าวเฒ่าได้ตีเป็น 957 <coughs> เอา เมื่อคืนฝันว่าจังซี่ท่านผู้ชมนะครับ ฝันว่าได้ไปหาปลากับผู้เฒ่าอีกแล้วนะ ผู้เฒ่าพาไปหาปลานะครับผม พาไปหาปลาหนองบักใหญ่ท่านผู้ชม หนองใหญ่นะครับ หนองใหญ่ ปลาเต็มหนองพี่น้องนะครับ หว่านแหกับผู้เฒ่านั่นแหละ ได้ปลาหลายคัก จับใส่เต็มของเต็มถังพี่น้อง จับเอา จับเอานะครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาค่อนะครับ ปลาค่อ ปลาดุกแน่นะครับ มีปลาค่อ ปลาดุกแน่นะครับท่านผู้ชม จับใส่ เอา จับเอา จับเอานะครับ ในความฝัน ได้หลายคักอีหลีพี่น้อง บาดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ามาซอยจับแหน่ ตัวนี้ตัวใหญ่คัก ปลาค่อตัวบักใหญ่เนาะครับเนาะ จะเอาบ่อยู่ซั่น มาซอยจับแหน่ซั่นนะครับ มาซอยจับแหน่ซั่น จับเข้าไปซอยเพิ่นจับพี่น้อง จับสองคน ผู้เฒ่ากับบ่าวเฒ่าจับ จับปลา หลุดพี่น้อง บ่ได้ปลาค่อตัวนั้น <laughs> หลุดนะครับผม แต่ว่าปลาที่ได้นี่ เต็มนะครับผม สูนแฮงผู้เฒ่านะครับ สูน โอ้ย ว่าซั่น สูนแฮงฮ้อง โอ้ย เบิ่งกันนะ ถ้าบ่ได้นี่ จะบ่กลับกันตัวนี้ ถ้าบ่ได้จะบ่กลับ สูนแฮง ที่แรกหลุดเนาะพี่น้องเนาะ หลุดแฮงกะหว่าน ตัวใดก็บ่เอาบัดนี้ครับ จะเอาตัวใหญ่นี่ให้ได้นะครับผม บัดนี้หว่านนะครับ จับอีก เอิ้นบ่าวเฒ่ามาจับอีก หว่านติดแล้วพี่น้อง เอิ้นบ่าวเฒ่ามาจับอีกนะครับผม จับบาดนี้ เอาให้ได้เด้อบาดนี้ ว่าซั่น เพิ่นว่า เอาให้ได้ เอาแน่นๆ มัน เอาให้ได้ เอาแน่นๆ จะบ่ให้หลุด ว่าซั่น เพิ่นว่า จับแน่นๆ จับสองคนกับผู้เฒ่าพี่น้อง จับขึ้นมาได้อีหลีพี่น้องนะครับ ได้อีหลี โตใหญ่คัก บ่าวเฒ่าจนตกใจ ผู้เฒ่าเพิ่นอุ้มเอาเลยบาดนี้ อุ้มมันใส่ของบ่ได้พี่น้อง อุ้มเอาเลย นี่ว่าซั่น ได้แล้วว่าซั่นบาดนี้ ได้อีหลีท่านผู้ชม ปลาโตใหญ่ ที่แรกจับสองคนหลุดมือ ศูนย์ ศูนย์ ฮ้องผู้เฒ่าเนาะ โอ้ย ศูนย์คัก จนว่าถ้าบ่ได้บ่กลับในฝันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยตื่นนั่นแหละ ผู้เฒ่าอุ้มปลาได้ปลาแล้วก็เลยตื่น มันตัวใหญ่พี่น้อง โตใหญ่อีหลีนะครับท่านผู้ชม เอาฝันตามนี้แหละครับ <laughs> ตีเป็นตัวใดเลยพี่น้องนะครับ ก็บ่ได้ตีหลายดอก เพราะว่ากะบ่าวเฒ่ากะอยู่ในฝันที่แรกก็จะเป็นจับปลา 97 เถอะเนาะพี่น้องเนาะ 97 98 เพราะมีปลาดุกพร้อมนะครับผม เอานะครับ บ่าวเฒ่าจะเขียนเลขธูปให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ เลขธูป เลขธูปพี่น้องคิดว่าเป็น 211 บ่ครับ หรือ 411 บ่าวเฒ่าเพิ่มขึ้นมา 97 97 <coughs> ก็อยู่ในชุดนี้ได้อพี่น้องเด้อ 97 98 นะครับผม เน้นอยู่ 97 นี่ เน้นไปเลย 97 นี่ เน้นไปเลยครับผม จับได้ไหม คืองวดนั้นฝันว่าไปจับปลา ออก 97 นี่ 97 หรือ 79 นี่แหละท่านผู้ชม บ่แน่ใจนะครับ <coughs> เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนเลขธูปนะครับผม เลขธูป <coughs> เลขธูป 2 เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวเขียนเลขธูปให้นะครับ จะบ่มีศูนย์บ่พี่น้อง <laughs> เพิ่นคือศูนย์คักแท้ในฝันนะครับท่านผู้ชม เลขธูป 241 211 บ่ 211 นี่กันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ให้เน้นชุดนี้นะครับผม 14 นะครับ 14 12 42 ครับ ไอ้ 211 บ่าวเฒ่าเขียนไว้ หาเพิ่นบังนะครับท่านผู้ชม เลขธูป ให้เน้นชุดนี้ครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าตีเพิ่มก็คือนี่แหละครับ แต่ว่า 97 ก็อยู่ในชุดนี้แล้วนะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ฝันตั้งแต่ต่องวด ฝันว่าได้ขี่ช้างใหญ่อ้อมบ้านนะครับ ผู้เฒ่านะครับ เป็นคล้ายๆ ใส่โจงกระเบนนะครับผม คือควาญช้างครับ อยู่ข้างหน้า พายย่าง ช้างตัวบักใหญ่นะครับ ขี่อยู่คอช้าง ทำนายฝันว่า ฝันว่าขี่ช้างนี่ 1939 ที่ท่านผู้ชมนะครับผม 1939 มี 309 นำนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอาให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าฝันว่าขี่ช้างนะครับ เลขเสี่ยงโชคนี่ครับผม 19 39 119 139 309 เด้อพี่น้องเด้อ หาผู้ใดมักไอ้เลขนี่ครับ แปลความฝันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ บ่าวเฒ่า นี่ครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าตีตามนี้นะครับ ฝันต่องวด 970 นะครับ 70 นี่คือผู้เฒ่าเพิ่นยกนะครับ ยกป้ายบอกนะพี่น้องเนาะ ยกป้ายบอก นี่ครับ เพิ่นยกป้ายเห็นเลยตัวสีแดงเลย 970 70 นี่ครับ บ่าวเฒ่าได้ตีผู้เฒ่า 9 นะครับ 957 นี่กับผู้เฒ่า บ่าวเฒ่านาม 5 นะครับ ช้างนาม 7 957 บ่าวเฒ่าอายุ 46 นะครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่ 48/4 นะครับ เผื่อเอฟซีเพิ่นถามมานะครับ ฝันว่าจับปลาขึ้น ปลาหลายอีหลีพี่น้อง ได้เต็มคองเต็มถังนะครับ มีตัวหนึ่งตัวใหญ่นะครับ จับหลุดนะครับผม สูนแฮงนะครับ เพิ่นว่าจับ ถ้าบ่ได้บ่กลับ จับจนได้อีหลีพี่น้อง ปลามีทั้งปลาดุกปลาค่อพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็เลยตี 97 ก็ตัดมาจากชุดนี้นะครับ ตี 97 98 ท่านผู้ชม วิ่งนี่บ่าวเฒ่าก็ให้วิ่ง 9 ตั้งแต่ที่แรกนะครับ มีสองตัวมี 70 90 57 95 นะครับ ก็มีเพิ่มคือ 97 98 เน้นเนี่ยครับผม 70 57 97 นะครับ เลขธูปพี่น้อง 241 หรือ 142 นะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้นำนะครับ อันนี้มันบ่ชัด บ่าวเฒ่าได้เขียนกันให้ 211 นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม แคปหน้าจอ เอาพาไปเบิ่งเลขธูปอีกที่หนึ่งนะครับ จังว่าเห็นบ่ชัดไหมพี่น้องนะครับ ซอยกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ 142 หรือ 241 หรือ 211 ท่านผู้ชม เห็นชัดบ่ นี่ครับ เอาสาธุนะครับ สุขใส่อยู่ใส่เด้อปู่เด้อนะครับ แดดพี่น้องฮ้อนแต่เช้าแล้ว <laughs> จะออกเดินทางครับมื้อนี้นะครับผม จะออกเดินทางไปหาพระอาจารย์วัดป่านะครับ จะเอาซองผ้าป่าซองกฐิน บุญ จะเอาซองผ้าป่าไปเพิ่นครับท่านผู้ชม บุญผ้าป่าสงกรานต์นะครับ บุญผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนนะครับท่านผู้ชม เอาบรรยากาศนะครับ แดดนะครับพี่น้อง เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับผม สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้ได้โชค 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวตรงๆ นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ